สอบเหมาะเฮ้ย
นี่
ใครเอาเข้า
ซื้อข้าวนึ่งไปเลยเหรอ
ซื้ออ่ะ
เดี๋ยวผมจะซื้อแน่น
ซื้อน้ำแข็งตัว
เบียง
ซื้อน้ำแข็งตัวห้าบาท
ฮะ
น้ำแข็งห้าบาท
เออ แข็งห้าบาท แข็งเดียวเอาที่ตู้เลยนะครับ
แขวที่ตู้
สวัสดีครับผมไอเดน
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับเรา อาซา
สองคน
ครับสองคน
ไป
วันนี้ไปไหนครับ
ไปตกปลาแถวดอยสะเก็ด
เป็นหนองหมู่บ้านเนาะ
แม่น
คนนอกเข้าไปจอมลำบากหน่อยนอนอันนี้พอดีรู้จักคนในก็ <laughs> เจอนะครับผม
ก็เลยลองลองเพื่อนบอกว่าลองไปจอมพอเขาก็เลยลองเห็นหน่อยผ่านคนจอมนัก เขายังหูเลยว่ามีป่าอย่างห้องเดี๋ยวก็ไปลองดูก่อนได้ไปได้เดี๋ยวหูกัน
เย้ เจอกันครับผม
มันหลอกแต่เนี่ยมันจะฟิตไปเลยนะ นี่เจ้าฟิตไปเลยได้ป่าน่ะ แล้วมาจมเนี่ย มันลอยเนี่ย หนึ่งตัวของวันครับแมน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 
แตกครับ นี่มัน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  มันนินครับโอเคครับผมสวยงามครับผม
เยี่ยมครับวันนี้ครั้งแรกครับจอมป่าแปดจดครับโลดแม่ผมตากันครับ
อาซา อาซา
ได้แปดตองครับตวง
สายงามครับผม
พอได้ครับวันนี้
อ่า ม่วนอยู่ม่วนอยู่ครับ
ครับตอนนะครับ
เข้าตอนนะครับ
มี พริกตะแดง ลาบตะเจ้า ไอ้ผักกาดจอ ป่าจอมได้สองตัวอยู่เออสามตัวรู้ไปตวง
เลือดตา
เอาใส่ไก่สร้างก็รุดๆเหียได้กินถ้ากับ
หมายมิก้าแหน่ครับ แหน่เต็มน้ำก็ยังได้ตัวอยู่ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับผม
ที่แต่ลายกับว่ามันเป็นปลาทองว่ะ ปลาทองเลย เนี่ยมันจมเต้นะมันที่นักแอ่แน่เนี่ยใช่ไหม นักเดือนกับว่านี่ใช้นักมันไปเด็ดมาก
โอ้ ยิงแยงดีเด่น นอนจอมป่า
เออ
โอ้
บนต้นไม้ในกายเงี้ย นั่งลุ่มกับหมาน่ะนั่งบนป่าโหตัวใหญ่เงี้ย เดี๋ยวเขาได้ปืนยิงอ่ะ
โอ้ เอาเบ็ดเกาะปากมันเลย
มาอยู่บนต้นไม้
ขึ้นไปบนไปเลยครับ ได้หนึ่งแต้มครับโอ้โห ปลากินสูงนะ
ป่านี่กี่สูงเว้ย
<laughs>
ได้อีกตัวแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
เทพไก่ได้อีกตัวครับ ตัวพอพอพอได้พอได้ครับ ครับ ก็ได้มาแล้วเอาไปใส่รวมๆกันไว้ครับ ตัวที่ห้า ตัวที่หกแต่ตัว หลุดไปหนึ่งตัวก็เหลือหกห้าตัว ไป น้องใหม่ครับน้องใหม่
บรรยากาศนี่ ข้างหน้ามีหมอกครับ
เอาจมเลย
น้ำนี่เขียวมรกตหมดเลยครับ
สอดเลยอ่ะ เนี่ยมันจมละ มาแล้วครับ ปลาลิมน้อยครับตอนเนี้ย
โอ้
เอ๊ะ
ตัวน้อยเดียวครับ แต่
ไข่แล้วกันเนี่ย
ต้องต้องมันอย่างว่าอูด
ให้ได้กินอิ่ม
<laughs> โอ้ โอเคครับ หมาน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  แต่กับตัวนี้เอาเอาปล่อยครับ
ก่อนปิ๊กก่อนปิ๊ก อันนี้เขาเขาก็เอาใส่ไว้ในนั้นก่อน
ครับ
ปวดก้นเลยเว้ย ในนี่ก่อนอยู่ในนี่เนี่ย หาโอชะวันเนี้ย
ฝั่งหน้าผมเหรอ
ข้างหน้าหิ
เออ
หวานแต่หน้าตุ๊ดไอ้อยู่กัน
ผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมอยาก พอมี
ตอนนี้เก็บแล้วนะครับเป็ด ปิดละ สุแม่ตึก นี่กำลังเริ่มทำอาหารกันที่ไปจองป่ามา
เด็ดผักบุ้งมาตัว
เก็บผักบุ้งมา
ปลาแล้วครับ
ป่ามีนี่ครับ ถ้าไฟเช็คมีเนี่ยเออนี่
อันนี้มีกี่เมนูครับสองเมนูสามเมนู
สาม
สามเลยอ่ะ
มี ปลาทอด แล้วก็เอาพริกราด แล้วมีแกงปลา แล้วก็มี น้ำพริก แด่
โอ้โห
ปอกปอกฟันไว้มือละเจ๊ทำฟีดไว้
รถด่วน
รถด่วนรถด่วนแด่
แป้งน้ำพริกอะครับ
แปลงน้ำพริกครับ
อื้อหือ
อันนี้เก็บไว้นี่ก่อนในครัวมัน
กินได้ครับแม่
ฮะ
กินได้เหรอ
กินได้แน่นอนครับไม่ต้องกลัว ลำลำบ้ากับคำ
ครับ หอมป้อมครับ ปลาทอด ลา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 
คั่วแห้งไปหน่อย
นี่คือ น้ำพริกรสด่วน
พริกแด่
น้ำพริกแด้แมงแด้
ล้างออกเลย เลือดล้างเท้า อ่า
อืม
<coughs> แต่ว่าไวเดอร์
น้ำพริกแด่
ก๋วยเตี๋ยวเขายาวต้มต้มมันจะเป็นแจ๊ะๆหน่อย
อ๋อใช่ ไม่ฉ่ำน้ำนะ
อืม
กระอย่างมัน
ลองกิน กินอะไร ถ้าถ้าตำแบบเอาเอาต้มมันเลยมันจะเป็นรสชาติ
ใช่อ่ะมีรสอ่ะ
ลองกินใช่ป่ะพี่
มันกรอบมันหอมคลุกคลิกครับ
มันจะหอมแด้คั่ว ถ้าถ้าไปต้มมันจะมาหอมแด้คั่ว น้ำ
ใส่น้ำเหรอ
เราไปใส่น้ำหน่อย
อ่ะมา
อันนี้พริกแกงสูตรเด็ดนะครับ
ครับสุดเด็ดตับแล้วไว้เป็นน้ำพริกแกงแกงก็ได้โคน้ำพริกอ่องก็ได้ ยังเหลืออยู่นี่ หน่อยไว้แกงกันได้รอบ เป็นขนมมันสาบกินขนม หน่อย โอ้ย ควาย โอเค ไปเสร็จแล้วครับนี่ อืม
เรียบร้อยครับเมนูกับข้าวโควิดวันนี้
มา ขนาด
นี่
ป่ะนี่
นี่
ตอนในครีมเลยนะเหมาะขนาดอะเขาซ่อให้แล้ว ฝีมือครับฝีมือ ลองลอง ซอซอซอเหมาะเฮ้ย
นี่
ใครเอาเข้า
พริกแดงครับผม อาซา หมอครับ หมดลึงอ่ะ
เสี่ยงหมดละกะ
โอ้
ว่าซอไปเหลือ
<laughs>
วันแน่ปะกันใหม่
เนี่ย วันหน้าต้องมีเมนูใหม่ๆมานะครับเนาะ
เมนูอย่างมูเตี้ยว่า
แน่
กำ
ปากันไหมครับกับ อาซา
ซะ
<laughs>